มาครับวันนี้เรามาล้างบ่อครับก่อนล้างบ่อเราต้องอาบก่อนครับ เล่นน้ำก่อนครับโอ้โห เยอะเยอะ โอ้โหเฮ้ย เย็นเลยครับโอ้ย วันนี้น้องหมาไม่รู้ไปไหนครับว่าจะเอาน้องหมามาเล่นด้วยอยู่ครับเล่นในน้ำนี่ครับ วันนี้เราจะล้างบ่อกันครับ วันหน้าเดี๋ยวเราใส่สัก ครึ่งบ่อเลยครับวันนี้ใส่น้อยก่อนครับลองบ่อก่อน เดี๋ยวเราล้างเสร็จเราก็จะเอาปลามาปล่อยครับตอนนี้ทำเป็นอ่างอาบน้ำก่อนครับ <laughs> เดี๋ยววันหน้าเราจะเอาน้องหมามาอาบด้วยครับ เอ้ย เย็นเลยครับยืดยืดยืด เดี๋ยวล้างบ่อกันครับ โอ้ย เย็นเลยครับโอ้โห